สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับใน DCS World กับเครื่องบิน F แปด C นะครับโอเคในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำการใช้ระบบ Navigation สอง ตัวนะครับ อันแรกก็คือ TACAN นะครับ ซึ่งหลายคนก็คงจะเห็นการใช้ไปบ้างแล้วนะครับ แล้วก็พื้นฐานการใช้ก็จะเหมือนกัน ถัดมาคือ ILS ของตัวเครื่องบินลำนี้นะครับ มันจะมีความแตกต่างจาก ILS ที่ใช้บน เอ ที ซี หรือ เอ สิบหก ในพวกนี้ค่อนข้างสมควรเลยนะครับ จะเป็นระบบของกองทัพเรือเขาโดยเฉพาะนะครับ โอเค อันแรกนะครับ Navigation แรกคือ TACAN นะครับ วิธีเปิดนะครับ ก็แผง ยู เอฟ ซี นะครับ ที่เขียนว่า ที ซี เอ็น นะครับ กดคลิกเข้าไปนะพอกดแล้วเนี่ย มันก็จะเข้าสู่การเลือก TACAN นะครับ มันก็จะมี Channel ของ TACAN อยู่ตรงนี้นะครับ Tag and Receive นะครับ อ่า โหมดการเลือกนะครับ มีจุด สอง ตัวคือเลือกอยู่ อันนี้เป็น Tag Receive เลือกมาเป็น Receive นะครับ Air to Air อ่าแล้วก็คลื่นแบนด์ X กับ Y นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ทีนี้เวลาเราจะเปลี่ยนค่าตัวเลขนะครับ ให้เข้ากับสถานีจะเปลี่ยนยังไงก็พิมพ์ตัวเลขไปเลยนะครับ อย่างนี้ผมจะจูนไปที่เรืออ่า Stannis นะครับ ก็ เจ็ดสิบสี่ นะครับ กด Enter ปุ๊บ มันก็จะจำไว้แล้วนะครับ แล้วก็เราจะทำให้มัน power on นะครับ ก็กด on off นะครับ กดปุ๊บ มีคำว่า on ขึ้นมา คือมันทำงานแล้ว อ่า ทีนี้ TACAN เนี่ยนะครับ มันจะใช้ได้กับทุกอย่างนะครับที่อยู่ในแมปนี้นะครับ ทั้งเรือนะครับ ซึ่งอันนี้ผมใส่ TACAN มาแล้วนะครับ หรือแผนอ่าสนามบินนะครับ อย่างนี้มี สิบหก เอ็กซ์ นะครับ อ่าเซนกินะครับ ก็ สามสิบเอ็ด เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นต้น อ่ะซึ่ง TACAN เนี่ยสามารถจูนนะครับ เข้ากับเรือหรือสถานีบนบกก็ได้ หรือจะกับเครื่องบินกันเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราจะใช้ TACAN นะครับในการช่วยลงจอดได้ด้วยนะครับ หลักๆก็อย่างเช่นบาทูมี่นะครับ TACAN มัน สิบหก เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ อ่าเสาสัญญาณมันจะอยู่ตรงนี้ ทีนี้เราก็ดูเลขรันเวย์นะครับ รันเวย์สิบสาม คือ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เราก็ใส่ TACAN ไปแล้ว เลือกโหมด TACAN นะครับ ที ซี เอ็น นะครับ แล้วก็ปรับคอร์ดนะครับ เป็นหนึ่งสามสิบอ่าหนึ่งสามศูนย์นะครับ ก็จะบิดไปเรื่อยๆเองก็ได้นะครับอ่าปิดแผนที่ก่อน ให้ดูตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสามสามสองนะครับ แต่ถ้าจะให้เร็วกว่านั้นนะครับ พอคุณบิดไปสักพักหนึ่งครับ ยู เอฟ ซี จะขึ้นเป็น C นะครับ ขอ select นะครับ ก็ พิมพ์มาเลยอ่าร้อยสามสิบนะครับ enter ปุ๊บ อ่ามันก็จูนให้ร้อยสามสิบแล้วก็อ่าผมขอเปลี่ยนคลื่นทีนึงนะครับ เป็น สิบหก เอ็กซ์ นะครับ อ่า มันจะได้ตรง อ่า คอร์ดมันรีเซ็ตเราก็เลือกใหม่ อ่ะท่านี้นะครับได้แล้ว ก็เปิดแผนที่ทีนึง ก็คุณจะเห็นว่า สัญญาณมันมาจากตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ทิศทางเนี่ยอยู่ที่ ประมาณ ห้าสิบ สี่สิบห้า นะ เพราะเครื่องบินเราขยับอยู่ นะ อันนี้แล้วก็เส้นที่เราลากนี้นะ เป็นเส้นที่เราเอาไว้ไกด์นะครับว่า อ่า รันเวย์มันอยู่ ทิศไหนนะครับ มันอยู่แนวไหน เส้นตีเส้นยังไง อ่า ซึ่งพอคุณเปิดนะครับ TACAN แล้วก็ตั้งคอร์ดเนี่ย มันก็จะมีไกด์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นเส้นบอกว่าตอนนี้เราอยู่ อ่า ซ้ายเส้นหรือขวาเส้นนะครับ อย่างกรณีนี้เราอยู่ขวาของเส้นนะครับ มันเลยไปอยู่ซ้ายสุดตรงนี้ให้นะครับ ซึ่ง ใช่ครับ มันใช้ช่วยในการ อ่า บินลงจอดได้นะครับ ใช้ในการ regroup กับเพื่อนก็ได้นะ ในการตั้งเส้นทางว่าเราโจมตีทิศเหนือออกทิศใต้ หรือทิศเหนือออกตะวันตกเนี้ย แล้วมาเจอที่ระยะเท่าไหร่นะครับ ตั้งคอร์ดอะไรเงี้ยกัน มันจะเป็นการทำมุมตัดกันนะครับ อ่า จะโดยใช้จุดอ้างอิง มันก็จะสะดวกยิ่งขึ้นในการค้นหานะครับ อะไรต่างๆ Navigation ถัดมานะครับ คือ ILS นะครับ ของ เอฟ สิบแปด นะครับ ILS จะไม่เหมือนกับของ Air Force นะครับ ใน เอ สิบ สี่ ใน เอ สิบห้า หรือว่า เอ สิบหก นะครับ ของ เอ สิบแปด นะครับ หรือ เอ สิบสี่ นะ ที่เป็นเครื่องบิน Navy นะครับ จะเป็น ILS ที่จำเป็น Channel ไม่ได้ใส่เป็นคลื่นนะครับ เหมือนเครื่องพวกนู้น Channel หมายความว่า มันเป็นช่องๆอ่ะ เหมือนรีโมทบนทีวีนะครับ หนึ่งช่อง หนึ่งช่อง สองช่อง สาม นะครับ แต่ละช่องจะมีคลื่นของมันนะครับ ซึ่งเขาบรรจุมาให้แล้วนะครับ จาก ground จากภาคพื้นนะครับ ก็สำหรับ DCS สามารถเปลี่ยนได้ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้จำลองมาถึงขนาดนั้น โอเค เอ สิบแปด ก็มีแผง ILS นะครับ อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ อยู่ด้านหลังนี้ อ่า มันก็เลือกได้ระหว่างเราใช้ ยู เอฟ ซี พิมพ์ หรือใช้ Manual นะครับ มี Channel สูงสุดถึง ยี่สิบ Channel อ่า อันนี้ แต่เพื่อความสะดวกเรา เราจะใช้จากแผง ยู เอฟ ซี นะครับ ก็วิธีการเปิดและการใช้มันนะครับ ในการตั้งค่ากด ILS นะครับ ปุ๊บ มันก็จะมี Channel ขึ้นมาให้เลือกนะครับ ตอนนี้เป็น Channel หนึ่งนะครับ ผมจะจูนไปที่ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นของเรือ Stennis นะครับ อ่า เสร็จแล้วกด on คราวนี้มันก็ receive มาแล้ว แต่คุณจะไม่เห็นว่ามีอะไรแตกต่างใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับ เราต้องเปิดตัว ILS ที่ เอช เอส ไอ ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเส้นไกด์ขึ้นมานะครับ ก็วิธีการใช้ก็เหมือนกับ ILS ทั่วๆไปนะครับ คือทำให้เป็นจุดตัดกากบาทนะครับ โดยที่มันจะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ซ้ายอยู่ขวานะครับของสัญญาณนำลงนะครับ หรือว่าอยู่บนหรืออยู่ล่าง อ่า โอเค ผมก็จะลองเอาไปใช้กับลองบนเรือนะครับ อ่า ตัวเรือผมตั้งไว้แล้วคือ เจ็ดสิบสี่ นะครับ แต่ว่าทิศทาง heading เรือเนี่ยเราไม่รู้ เรือแล่นมาทาง heading สามห้าศูนย์ นะครับ สามห้าหนึ่ง ก็คือตีว่า สามห้าศูนย์ ทีนี้ตัว landing ของเรือนะครับ ตรง runway land อ่า ตรง area สำหรับลงจอดเนี่ย มันจะเฉียงไปทางซ้าย สิบ องศา ดังนั้นให้ลบ สิบ องศาก็จะเหลือ สามร้อยสี่สิบ อ่ะ โอเค เราก็เปิด TACAN ใหม่นะครับ ปึ๊บ เป็น เจ็ดสิบสี่ นะครับ enter โอเค แล้วก็ตั้งคอร์ด เป็น อ่า สามสี่ศูนย์ enter นะครับ นี่ มันก็ตีเส้นให้แล้ว แล้วก็เพื่อความสะดวกของเราในการมองนะครับ ย้ายให้ใส่มาอยู่ข้างบนซะ จอล่างก็เปิดจออย่างอื่นไปนะครับ แล้วจอซ้ายเราใช้เป็น เอ ดี ไอ มันจะสะดวกในการมองมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค เราก็จะลองบินตามไกด์ของมันนะ ไปลงจอดบนเรือดูนะครับ โอเค เปิดบารมีอ่า เรดาร์ altimeter นะครับ ปิด autopilot นะครับ อ่า คุมด้วยมือนะครับ แล้วก็หันไปปรับระยะเป็นสัก ยี่สิบ ไมล์นะครับ โอเค ตอนนี้เราห่างจากเรืออยู่ที่ สิบหก ไมล์นะครับ มาเขียนว่าเนี่ยตัวเลข อันนี้เป็นตัวเลขไมล์นะครับ แล้วก็ เอส ที เอ็น นะครับ เป็นชื่อของสัญญาณนะครับ ซึ่งอันนี้ผมตั้งเอง เอส ที เอ็น ก็คือย่อมาจาก Stennis นะครับ อ่า แต่ที่ก็จะมีตัวย่อของมันไปแตกต่างกันไปนะครับข้อดีของการที่เราตั้งคอร์ดไว้นะครับ ทำให้เราเห็นเส้นแนวลงจอดนะครับ เราก็จะบินไปตรงตามเส้นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ ILS ไม่ทำงานเพราะว่าเราอยู่ในจุดมุมอับของสัญญาณนะครับ แต่เรืออยู่ตรงนั้นนะครับ คือ ILS เนี่ยมันเวลาเขายิงออกมานะครับคลื่นออกมา มันไม่ได้ไปทุกทิศทุกทางแบบ TACAN นะครับ ไปยิงมาเป็นทรงกรวยนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตกท้ายเรือนะครับ หรือปลายสนามบิน อ่า ปลายรันเวย์นะครับ พอถ้ายิงอยู่ที่ทุกทางเนี่ย มันก็ก็จะเกิดความสับสนนะนะ อ่า งั้นงั้นเขาต้องยิงแค่แบบช่วงนะครับ ช่วงบางจุดเท่านั้นในระยะที่เขากำหนดนะครับ มันถึงจะทำงานนะครับ โอเค ตอนนี้เราบินค่อนข้างตรงเส้นนะครับ มันก็จะบอกว่า เอ้ย ตอนนี้เราอยู่ตรงกลางแล้วเห็นไหม TACAN ลูกศรมันวิ่งนะครับ อ่ะ ตอนนี้ เราอยู่ทางขวาของสัญญาณนะครับ แล้วก็ ตีวงไปนะครับ แล้วก็ ILS มันบอกว่าตอนนี้เราอยู่ทางซ้ายของสัญญาณเช่นเดียวกัน เห็นไหมมันจะตรงกันนะครับ แล้วก็ เลี้ยวไปทางขวานะครับ ความสูงก็สูงไว้หน่อยนึงนะครับ คือทำให้มันตัดกันเป็นกากบาทพอดีนะครับ เป็นตัวบวก อ่า มันก็จะ ไกด์เราลงได้นะครับ เห็นมาค่อนข้างสูงนะครับ มันบอกว่าเราสูงไป นี่ถ้าเปิดทั้ง TACAN และ ILS พร้อมกันบางทีมันจะซ้อนกันนะครับ ก็ หลักๆอ่ะ ถ้าได้สัญญาณ ILS แล้วก็ให้ดู ILS ไปนะครับ TACAN เอาไว้ใช้วิ่งเข้าหาเรือก็ได้นะครับ หรือเขาวิ่งเข้าหาสถานีนะครับ โอเค พอใกล้เรือนะครับ ก็ ILS มันจะเริ่มเพี้ยนนะครับ เราก็ประคองไปเรื่อยๆนะครับ พอใกล้เรือมากเราจะเห็น อ่า จุดลงจอดอยู่แล้ว นะครับ เราก็พยายามลงจอดให้ได้นะครับ โดยดูไฟ อ่า โฟลปนะครับ นี่มาต่ำไป ไม่เป็นไรนะครับ ปึ๊บ โอเค อ่า คราวนี้เสร็จแล้ว โอเค ก็ navigation นะครับ จบกันไปนะครับ TACAN ก็คือใช้เหมือนเหมือนกับหลายๆลำนะครับ อ่า เปรียบว่าเราจะใช้คู่กับคอร์ดด้วย แล้วก็การตั้ง heading ด้วยก็ได้นะครับ ในการ บินเดินทางนะครับ อ่า เป็นระบบเก่าเนาะ มันก็ไม่เชิงระบบเก่านะครับ แต่ว่ามัน สะดวก แล้วก็ใช้กันเป็นมาตรฐานดีนะครับ อ่า ในเครื่องบินทุกลำมันก็จะใช้เหมือนเหมือนกันหมดนะครับ ส่วน ILS เนี่ย พื้นฐานเวลาการอ่านเนี่ย มันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าในของ Navi เนี่ย จะไม่มีการใส่คลื่นนะครับ คลื่นจะถูกกำหนดมาแล้ว ดังนั้น สิ่งที่ทำคือเป็นการ ใส่ Channel นะครับ ก็คือเลือกช่องสัญญาณ อ่า ให้ตรง ปุ๊บ พอตรงปุ๊บมันก็ จะทำงานนะครับ อ่ามันก็จะมีคำถามต่อว่า แล้วตัวเรือล่ะ มันยิงสัญญาณเป็นอะไร มันก็ยิงสัญญาณเป็นตัวคลื่นสามหลักสี่หลักอะไรของมันออกมาเลยครับ เพียงแต่ว่าเครื่องบินน่ะ ยิงสัญญาณเป็นตัวคลื่นสามหลักสี่หลักอะไรของมันออกมาเลยครับ เพียงแต่ว่าเครื่องบินน่ะ มันถูกเซตเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าให้รับคลื่น อ่า ตัวนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ยี่สิบ ช่องอ่ะ มันมีทั้งของสนามบินแล้วก็ ของบนเรือนะครับ มันก็ คงไม่อยู่ไม่กี่อย่างหรอกนะ ก็ไม่เข้าใจแนวคิดเขานะครับ อ่า เพื่อเพื่อความสะดวกก็ได้นะครับ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ เอาไว้เจอคลิปไปนะครับ